ในที่สุดซีรีส์เกมที่ผมรอคอยก็มาแล้ว ติดอยู่ที่ว่ารอนานไปนิดหนึ่ง เริ่มลืมแล้วเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม Case 03 True Cannibal Boy DEMO ภาคต่อของซีรีส์เด็กกินคนที่ผมเคยเล่นไว้ ใครเคยดูน่าจะ love เกมนี้ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยดูก็สามารถเพลิดเพลินกับเกมนี้ได้เพราะว่าเป็นเนื้อเรื่องแยกกันสำหรับเคสสยองในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ตามหาคนรักของเธอที่หายตัวไป ว้าว มีรอยยิ้มกินใจ ใครเคาะอะไร โอ้ เสียงเหมือนมีคนมาเคาะบ้าน โจรเหรอ มี jumpscare แบบ สะดุ้งนิดนึง <laughs> เรียบร้อย น่าจะเป็น intro แบบให้ตื่นเต้น อย่าเปิดหน้าต่างของคุณ ไม่อย่างนั้น เขาจะตัดหัวคุณ และเอาร่างของคุณไป เอาไปแต่ร่างสินะ แล้วทิ้งหัวไว้ เหมือนเรื่องราวนี้น่าจะเกี่ยวกับปริศนาคนหัวขาดอะไรพวกนั้นนะครับ ฉันควรจะไปที่บ้านของแซลลี่จริงๆเหรอ รู้จักกับแซลลี่ซะด้วย แซลลี่เป็นตัวละครจากภาคเก่านะครับ แต่ตัวหลักของเราเป็นตัวละครใหม่ โอ้ตกใจหมดเลย แค่เสียงเจ้าแมวเหรอ แต่นั่นไม่น่าใช่แมว ฮะ อะไรน่ะ พ่อหนุ่มหัวเขียวคนนั้น เอ้า เขาเป็นผู้หญิงเหรอ หัวของเด็กผู้หญิงคนนั้นลอยได้ด้วย ผีอย่างนั้นเหรอ โอ้โอ้มีปล่อยพลังกันด้วย ไม่นะ ฉันขยับไม่ได้ ร่างกายชาไปหมด <laughs> แม่สาวน้อย ช่วยด้วย เจ้าวิญญาณปีศาจโง่ ถ้าฉันเป็นแกเนี่ยจะรู้จักระวังข้างหลังบ้างนะ ฮะ เอาล่ะมันหันมาแล้ว ที่เหลือตานาย ฮึม โอ้โหผู้ชายหล่อจัดการเรียบร้อย
อะไรเนี่ยเขาเปลี่ยนเจ้าผีเมื่อกี้กลายเป็นเยลลี่
เจอปีศาจร้ายแต่เช้าเลยนี่เป็นลางไม่ดีชัดๆเรื่องคือเกมเขียนชื่อเป็นผู้ชายหล่อด้วยนะ ช่างเถอะหยิบไอ้ผีเยลลี่นี่ขึ้นมาก่อนละกัน
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยชีวิตฉันน่ะ
ลิลลี่โค้งคำนับและถอนสายบัวให้ด้วย
ว้าว
มีร้านอาหารอยู่ใกล้ๆนี้เราน่าจะไปหาอะไรกินแล้วคุยกันหน่อยดีไหม
อ๋อแหมคือว่าฉันไม่อยากจะรบ
ฮะนี่เธอพูดอะไรเนี่ยเธอต้องเป็นคนเลี้ยงพวกเราสิ
เอ๊ะ
ขอประทานโทษนะคะ <laughs> พี่พ่อหมอผียาจกเขายังคงนิสัยเหมือนเดิม
ไม่คิดเลยว่าจะมีร้านอาหารที่เปิดเช้าแบบนี้ คือว่าพวกเราไม่มีอะไรกินนอกจากเจลลี่ผีนี่มาหลายวันแล้วล่ะจ้า
ฮะ
นี่คุณสองคนกินวิญญาณของผีเหรอ ก็แน่อยู่แล้วพวกเราเป็นคู่หูเอ็กโซซิสที่รู้จักในชื่อของ Ghost Eaters
ตัวกินผีไม่หนูไม่เคยได้ยินมาก่อน
พวกคุณเป็นคู่รักกันอย่างนั้นเหรอ
คู่หูทางธุรกิจเท่านั้นแหละ
แต่ว่าพวกเราก็เป็นเพื่อนกันด้วยนะใช่ไหม
ไม่ <laughs>
ยังไงก็ตามยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะฉันชื่อว่าเจตริน
เป็นคนไทยแน่ๆ
เรียกฉันว่าเจดก็ได้ฟังดูน่ารักกว่า เจดเหรอคะชื่อเล่นน่ารักจังเลย
ฮี
ส่วนฉันชื่อว่าริเลียนลิลลี่เรียกฉันว่าลิลลี่ก็ได้ ชื่อเธอก็น่ารักนะฟังดูเหมือนดอกไม้เลย โอ้ขอบคุณค่ะ ใช่และดอกไม้ก็ต้องถูกเด็ด
สินะ ผมว่าเจน่าจะต้องใจเย็นก่อน
และ ให้ฉันเรียกคุณว่าอะไรดีคะ
บรูซลีนหรือจะเรียกฉันว่าบรูซเวนก็ได้เพราะว่าฉันคือแบทแมน
ดีใจที่ได้รู้จักนะคะคุณบูซี่
ดี เฮ้ย พี่เขาจะทำเป็นเข้มทำไม
ตอนนี้รู้สึกอึดอัดนิดนึงแฮะไม่รู้จะพูดอะไรดี อาหารก็ไม่มาเสิร์ฟสักทีบางทีฉันน่าจะลุกไปเดินรอบๆหน่อย
เอา อยู่ๆน้องก็จิตใจวาวุ่น <laughs> มาสำรวจกันก่อนนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มีคดีฆาตกรรมที่โหดเหี้ยมมากๆเกิดขึ้นในหมู่บ้านของพวกเรา เด็กผู้หญิงคนหนึ่งถูกตัดหัวแล้วร่างของเธอก็หายไป
หรือว่าผีที่เราเห็นก่อนหน้านี้จะเป็นเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะ
แล้วก็โดนสองคนนั้นกินหัวไปแล้ว แล้วยายก็ได้ยินว่ามีเด็กสาวคนอื่นหายตัวไปด้วยเหมือนกัน หวังว่าตำรวจจะจับตัวคนร้ายได้นะ
เด็กผู้หญิงที่หายตัวไปคนนั้นฉันรู้จักเธอ
เอ๊ะหรือว่าเรามาตามหาเพื่อนที่หายตัวไปอาจจะไม่ใช่คนรักนะครับผม เมาเนื้อเรื่องเข้าใจผิด
เธอเคยได้ยินเรื่องราวของวิญญาณชั่วร้ายหรือเปล่า Cannibal Boy เขาจะโผล่มาเคาะที่หน้าต่างบ้าน และถ้าเธอเปิดหน้าต่างออก เธอจะถูกกินร่างกาย และเหลือไว้แต่หัว เอ๊ะ แต่ว่าถ้ามีปีศาจมาที่บ้าน ทำไมคนถึงยอมเปิดหน้าต่างกันล่ะ
โอ้
คือซีรีส์เกมนี้เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่การเล่าเรื่องของเขานะครับ มันต้องมีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากกว่านั้น บางทีไอ้ปีศาจนี่อาจจะปลอมตัวเป็นคนที่รักมาเคาะกระจกก็ได้ เราถึงได้ยอมเปิดอะไรแบบนี้ใช่ไหม คุณบูส ก่อนหน้านี้เนี่ย คุณต่อยผีด้วยกำปั้นเหรอ
ใช่ มันเป็นพลังวิเศษของฉันนะ ฉันสามารถจัดการกับผีได้ด้วยการสัมผัส
โอ้แล้วคุณเจดก็ทำได้เหรอ
ส่วนใหญ่นี่เป็นผู้ใช้พลังจิตน่ะ มันทำได้หลายอย่างเลยนะ แล้วเจดล่ะ
คุณดูไม่ค่อยดีเลยนะคะ บาดเจ็บหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่หรอก ก็แค่เป็นวันนั้นของเดือนน่ะ
มันลำบากมากเลยล่ะ ถ้าเธอเข้าใจว่าฉันหมายถึงอะไร
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
โอ้ ผมไม่เคยเจอตัวละครในเกมผีที่เมนมามาก่อน สุดยอดสมกับเป็นเกมนี้
ลิลลี่ อาหารของพวกเรามาแล้วนะ
ทำไมเธอกินน้อยจังเลยล่ะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
อ๋อ โอ้เจดอ่านใจใช่ไหมผมจริงๆผมลืมไปแล้วนะเนี่ยว่าเจดอ่านใจคนอื่นได้
หรือว่ามีเรื่องอะไรที่คิดอยู่ในใจกันแน่นะ คุณอ่านใจฉันเหรอ ใช่ แต่ก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะนะ ถ้ามีอะไรไม่สบายใจแล้วก็ทำไมไม่ลองบอกพวกเราล่ะ คือฉันมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อซาร่าสวีท เธอชื่อเล่นว่าแซลลี่
ว้าว
ประเด็นก็คือ เธออาจจะคบอยู่กับผู้ชายที่เป็นฆาตกรโรคจิต แซลลี่เหรอ
ฆาตกรโรคจิต
มีอะไรเหรอคะ
<laughs> ไม่ เล่าต่อเลย
คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แซลลี่ได้เล่าให้ฉันฟังถึงเรื่องที่เธอไม่สบายใจ เธอดูเครียดนะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ คือว่าฉันกำลังคบอยู่กับผู้ชายที่ชื่อว่ามาร์ตี้
นี่คนนี้พระเอกของเรา
คือมันเป็นพระเอกในภาคเก่านะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดู ผมแนะนำให้ลองไปดูนะครับ เพราะว่า
ซีรีส์เกมนี้เจ๋งมาก
เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและเอารูปมาร์ตี้ให้เราดู อะไรน่ะ เธอเจอกับเขาเมื่อไหร่เหรอ เธอรู้เรื่องเหตุการณ์ที่มีคนติดเชื้ออาละวาดที่โรงพยาบาลหรือเปล่าล่ะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ในภาค 2 นะครับที่ผมไม่เคยเล่น เอาเป็นว่า2คนนี้รอดมาได้และกลายเป็นคู่รักกัน
เขาเป็นหนึ่งใน5คนที่รอดมาได้จากเหตุการณ์นั้น นั่นทำให้เธอมีความสัมพันธ์กันสินะ ใช่ โอเคแต่ว่าทั้งสองคนน่ะรู้จักกันดีแล้วเหรอ ในความจริง ก็มีเรื่องเกี่ยวกับเขาที่ทำให้ฉันไม่แน่ใจน่ะ ฮะ คือเหตุผลที่เขาเข้าโรงพยาบาลก็เป็นเพราะว่ารถชน พ่อแม่ของเขาตายไปและเขาก็ความจำเสื่อม โอ้แย่จังเลยนะแต่อย่างน้อยเขาก็น่าจะรู้จักเธอบ้างใช่ไหม ความจริงนั่นแหละเป็นปัญหาเขารู้จักฉันมากกว่าที่ฉันรู้จักตัวเองซะอีก หมายความว่ายังไงน่ะ เขารู้จักพื้นที่แถวบ้านของฉันดีแล้วก็ยังรู้ความลับของฉันด้วย เดี๋ยวนะฉันว่านั่นน่ากลัวแล้วเธอรู้หรือเปล่าว่าเขาอาจจะตามสต็อกเธอน่ะ ฉันบังคับให้เธอเลิกกับเขาไม่ได้หรอกนะแต่ว่าเธอสองคนน่าจะต้องคุยกันดีๆ เธอพูดถูกนะ ให้ฉันนำทางเธอเอง ขอบใจนะแต่ว่านี่เป็นเรื่องระหว่างมาร์ตี้กับฉัน แซลลี่
และแซลลี่ก็วาร์ปไปเป็นผีเลย
เธอจะไม่เป็นไรจริงๆใช่ไหม หมายความว่ายังไงนะเป็นเรื่องระหว่างฉันกับมาร์ตี้ ฉันรู้จักแซลลี่ดีก่อนที่เขาจะพบกับเธอซะอีกและฉัน ก็เป็นคนที่ตกหลุมรักเธอก่อน
สรุปว่าตามหาคนรักที่หายจริงด้วยผมไม่ได้เข้าใจผิดเว้ย
แต่ว่าหลังจากวันนั้น ฉันก็ไม่ได้ข่าวคราวอะไรจากแซลลี่อีกเลย แล้วเรื่องก็เกิดขึ้นในคืนก่อน
เนื่องจากคุณซาร่าสวีทหายตัวไปในสัปดาห์นี้แล้วก็ยังมีเหตุการณ์คนหัวขาดอีก เราคิดว่าแฟนหนุ่มของเธอเป็นผู้ต้องสงสัย คุณพอจะรู้อะไรเรื่องนี้บ้างไหมครับ
ฮะ มีคนถูกตัดหัวและแฟนของแซลลี่คือผู้ต้องสงสัยเหรอ บางทีเรื่องนี้อาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าฉันไปคะยั้นคะยอให้แซลลี่ไปพูดคุยกับมาร์ตี้ก็ได้ ถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอแล้วก็ ฉันคงไม่มีทางยกโทษให้กับตัวเองแน่
ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่าคนที่ไม่เคยดูเกมนี้มาก่อนจะไม่เกาหัวแบบผม คือตอนนี้ผมเกาหัวว่าเดี๋ยวนะไอ้มาร์ตี้กับแซลลี่มันกลายเป็นแบบนี้ได้ไง
และพอรู้ตัวอีกที ฉันก็ขึ้นรถบัสตอนเที่ยงคืนมาที่เมืองฟูดวิล ในตอนที่ฉันกำลังเดินทางไปที่บ้านของแซลลี่ ฉันก็ เริ่มจะถามตัวเองว่ามันเป็นความคิดดีจริงๆแล้วเหรอที่มาตามหาแซลลี่บางทีเรื่องนี้อาจจะทำให้เธออยู่ในอันตรายมากกว่าเดิม
เธอก็แค่กำลังหนีจากสิ่งที่เธอเลือกเอง
อะไรนะ ฉันแค่
ฉันเองก็เคยมีแฟนผู้ชายมาครั้งหนึ่งแต่ว่าแฟนของฉันก็ตายไปเพราะว่าฉัน
อ๋อ บางครั้งฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าถ้าฉันไม่เข้าใกล้เขาตั้งแต่แรกบางทีเขาอาจจะไม่ต้อง ถูกฆ่าตายเร็วแบบนั้นน่ะ แต่ว่ามีแต่พระเจ้าเท่านั้นแหละที่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเราเป็นแค่คนธรรมดา พวกเราก็แค่ต้องตัดสินใจทำสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดในตอนนั้น แล้วอะไรกันล่ะคือสิ่งที่เธอคิดว่าดีที่สุดในตอนนี้น่ะ มันคือการตามหาแซลลี่หรือว่าไม่ใช่กันล่ะ คือ อ๋อ save ถ้าเลือกข้อบนน่าจะเป็นฉากจบเลยนะครับผมเอาอันนี้ก่อนละกัน ไม่พูดอะไร จุดจุดจุด นั่นคือทางเลือกของเธอเหรอ สุดท้ายฉันก็ขี้ขลาดเกินกว่าจะทำอะไร มืดแล้วนะระวังตัวด้วย สรุปก็เลือกที่จะกลับบ้านเนาะ ตำรวจเนี่ยน่าจะเริ่มตามหาแซลลี่แล้วฉันน่าจะปล่อยให้พวกเขาจัดการ อีกอย่างมาร์ตี้เองก็เป็นฆาตกรโรคจิตด้วย โอ้โอ้ เฮ้ยแต่ไอ้นี่มันดูเหมือนมาร์ตี้เลยนะจะว่าไปแล้ว ฮะ หรือว่ามาร์ตี้จะโดนวิญญาณปีศาจบางอย่างสิง ผมว่ามันไม่ใช่มาร์ตี้ปกติผมคงเล่นงงนิดหน่อย ผู้ชายคนนั้นยกมือขึ้นมาช้าๆในมือของเขามีมีดทำครัวอยู่ เดี๋ยวก่อนคุณคือ อย่าโทษฉันเลยนะ เธอไม่ควรไปไหนมาไหนคนเดียว โอ้ ฉากจบที่ถึงแก่ฆาตกรโรคจิต แล้วก็ spoil ว่าทั้งหมดมี4ฉากจบนะครับ เฮ้ยแต่การที่เขา spoil ว่าเลือก choice นี้จะเป็นฉากจบเลยมัน ไม่ค่อยดีหรือเปล่าผมว่า <laughs> ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างอะผมว่ามันก็ดีที่ทำให้คนเล่นรู้ว่าถ้าเลือกอันนี้จะจบเลยแต่ มันก็ทำให้ความตื่นเต้นน้อยลงหรือเปล่าแบบเหมือนเรารู้ล่วงหน้า เอาล่ะลองเลือกตามหาแซลลี่บ้างนะครับ ฉันอยากที่จะตามหาแซลลี่ งั้นก็ทำเลยสิ ขอบคุณที่แนะนำนะคะ มันทำให้ฉันตัดสินใจได้เลยล่ะ งั้นก็ตอบแทนฉันด้วยการเลี้ยงโกโก้ร้อนสักแก้วก็น่าจะดีนะ ค่าข้าวเมื่อกี้หนูก็ออกไปใช่เหรอคะประทานโทษนะคะ นี่ค่ะโกโก้ร้อน สรุปคือต้องเลี้ยงพี่แกหมดเลยเอากินด้วยกันด้วยนะ โดยที่ไม่พูดอะไรบูซี่ก็ส่งแก้วโกโก้ไปที่เจด เอ๊ะนี่เขาสั่งให้เธออย่างนั้นเหรอเนี่ย เอ๊ะนี่นายจำได้ด้วยเหรอว่าฉันน่ะชอบกินไอ้นี่ตอนที่ปวดท้องน่ะแหม ฮึมอย่าเข้าใจผิดว่าฉันเป็นห่วงเธอล่ะสภาพแบบนี้เดี๋ยวเธอทำงานไม่ได้ก็แค่นั้นแหละ นี่พ่อหนุ่มซึนเลย รู้ไหมว่าเธอน่ารักดีนะที่ทำตัวซึนแบบนี้เนี่ย เฮ้ย ดูยังไงพวกนี้ก็คู่รักกันชัดๆ
ใช่มันกิ๊กกักกันน้อง
แต่อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่ใช่คนเลวหรอกนะคิดว่า งั้นขอให้เพลิดเพลินกับมื้ออาหารนะคะฉันจะไปที่บ้านของแซลลี่ เดี๋ยวก่อน
พี่ๆอย่าลืมให้เบอร์น้องด้วย
อะไรเหรอคะ ฉันมีความสามารถในการแชร์ความรู้สึกของฉันกับคนอื่นนะ รวมทั้งรูปที่ฉันมีในใจด้วย นี่คือเด็กผู้หญิงที่เธอตามหาใช่ไหม เอ๊ะคุณรู้จักแซลลี่ด้วยเหรอ
รู้จักมาร์ตี้ด้วยพวกเรารอดมาจากโรงพยาบาลในตอนนั้นด้วยกันน่ะ อีกอย่างเมื่อ 2-3 วันก่อนเราได้รับข้อความมาจากแซลลี่ขอความช่วยเหลือน่ะ
ขอความช่วยเหลือ
ทำไมพวกเราไม่มาร่วมทีมกันในการตามหาเธอล่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่ลังเลนะคะ
ยายนี่ไม่ลังเลที่จะเลี้ยงข้าวเราด้วยแม่เก็บเธอไว้ก็ไม่เสียหายพี่ชั่วร้ายมากรู้ตัวไหม <laughs> แต่รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมานะครับแบบ
เดี๋ยวก่อนนะร้านนี้เขาขาย gift set ด้วยเหรอ บางทีน่าจะซื้อไปเป็นของขวัญให้กับครอบครัวของแซลลี่นะ
ถ้าหาของขวัญอยู่แล้วก็ทำไมไม่ซื้อนาซาจากฉันล่ะนี่เนี่ยมีพลังในการไล่ผีราคาแค่ 1,000 เท่านั้นเองพี่หลอกขายน้องอีกแล้ว
อะยังไงนะ
เอ๊ะแปลกจังเลยนะฉันคิดว่าฉันมีอยู่ไม่ใช่เหรอ
โอ้นายหลอกขายให้มาร์ตี้ไปคราวก่อนไงตาบื้อ
นี่พวกเขาไม่ใช่พวกต้มตุ๋นใช่ไหม <laughs> สุดท้ายฉันก็ใช้บัตรเครดิตในการซื้อ gift set มา ดีมากน้องอย่าไปหลงกลพวกนี้เยอะ
เอาล่ะงั้นพวกเราไปกันเลยไหม โอ้ผมเดาว่า เฮ้ย ผมเดาว่า demo จบตรงนี้ เป็น demo สั้นๆนะครับแต่ทำให้ผมแบบ จำความรู้สึกที่เคยเล่นเกมนี้ได้เลยต้องบอกว่าผม hype มากหลังจากเล่น demo ก็ ไว้รอตัวเกมเต็มออกไม่พลาดแน่ๆ ผมว่าดูๆแล้วมาร์ตี้น่าจะเป็นคนร้ายจริงๆนะครับ ค้นพบความจริง มียานอนหลับอยู่ในบ้านของเซลลี่ มีการพูดถึงคานิบาลและอะไรวะเนี่ยทำไมเซลลี่ดูแปลกไป มี3ฉากจบที่เป็นไปได้ โอ้ เมื่อกี้เจดโดนแทงด้วยเหรอ อันนี้เป็นฉากจบที่เราเคยเล่นนะครับ case 03 Cannibal Boy ที่แท้จริง คือถ้ามาร์ตี้เป็นไอ้ผีที่มันตัดหัวคน แล้วก็เป็นมนุษย์กินคนจริง ผมว่ามันมีความเป็นไปได้2อย่างที่ผมคิดในตอนนี้ อย่างแรกเลยคือ มาร์ตี้อาจจะโดนวิญญาณปีศาจชั่วร้ายบางอย่างสิงทำให้เขาเปลี่ยนไป หรืออย่างที่2ก็คือ ความทรงจำของมาร์ตี้มันกลับมา จริงๆมาร์ตี้มันอาจจะมีความลับบางอย่างที่เรายังไม่รู้นะครับ ระหว่างการเล่นเกมที่ผ่านมา เนื่องจากเขาความจำเสื่อมนั่นแหละมันน่าสงสัย โดยรวมผมตื่นเต้นมาก อย่างที่บอกตอนต้นคลิปนะครับ ตอนแรกคือผมลืมหลายๆอย่างในเกมนี้ไปแล้ว แต่พอหลังจากกลับมาเล่นเนี่ย มันรื้อฟื้นความรู้สึกดีๆที่ผมเคยมีต่อเกมนี้ ไม่แน่ใจว่าสำหรับคนที่ไม่เคยดูซีรีส์นี้มาก่อนเนี่ย จะอินกับมันหรือเปล่า แต่ว่า สำหรับผม demo ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ว่า
มันทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อยากเล่นต่อแบบสุดๆ
ก็ต้องรอไปก่อนนะครับ อีกราวๆ2เดือน เดี๋ยวตัวเกมเต็มจะมาสำหรับใครที่ไม่เคยดูซีรีส์นี้มาก่อน ผมแนะนำจริงๆนะครับ อยากให้ลองย้อนไปดูคลิปที่ผมเคยเล่น เดี๋ยวผมแปะคลิปเอาไว้ให้ตอนท้าย ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมในวันนี้มากนะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกม ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ คาดเดาเนื้อเรื่องกันล่วงหน้ากันได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย